<laughs> สวัสดีเจ้า วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มากิ๋นข้าวตี้เจียงแสนริมโขงเนาะ วันนี้เปิ้นก็จะมีกาดนัดตวยเนาะ แล้วก็ลวดมากิ๋นข้าว แล้วก็มาสรงน้ำตวย มาหยังก็ฮับเงินแล้วก็มาละลายทรัพย์ต่อ นี่ คนตี้ละลายก็คือ นี่ๆ คนนี้เป๋นคนจ่าย <laughs> หื้อแม่เป๋นคนจ่าย ส่วนเฮาสามคนนี่นะ ป้อ ลูกหลาน คนกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะผ่อ อะหยังก็ เมนูของเฮากำ เฮาเลือกไปละหลายอย่าง มีต้มยำเนาะ
เจ้า
ต้มยำ มี
ป๋านึ่งมะนาว
ป๋านึ่ง มีหยังแหม มีข้าวผัด
ซีฟู้ด ผัดผง ซีฟู้ด ผัดผงกะหรี่
อะหยังแหมนะ
คือบ่ออก
หมูมะนาว กุ้งเต้น เอ้นะเจ้า เดี๋ยวอะหยังก็อาหารมาแล้ว เดี๋ยวเฮาจะหื้อผ่อกำ แล้วก็กิ๋นข้าวเสร็จ เฮาก็จะปากั๋นย่างแอ่วเนาะ เอ้ย ลืมไป มีจิ้มจุ่มรวมมาแล้วนี่ อันนี้ร้านอะหยังก็ของใผก็ ป้อบินนี่เนาะ ป้อบิน จะอยู่หน้าวัดอะหยังแน่เนี่ย หน้าวัดอะหยังก็จ๋ำจื้อวัดบ่ได้นะ อันนี้
เขาป้าน
เขาป้านอีกอะ ก็จ๋ำจื้อวัดบ่ได้เนาะ อันนี้อยู่หน้าวัดเลย เปิ้นเป๋นเปื้อนของอ้ายเขยเอ้เนาะ มันก็ นี่ ป้อ เป๋นเปื้อนของป้อน้องปาล์มเนาะ เฮาก็เลยลักมาอุดหนุนเปิ้นเนาะ <laughs> แต่ถ้าไอ้เดียวเขามานี่
มันเป๋นจิ้น
เปิ้นจะฮู้จักเอ้เนาะ แต่อย่างก้อยนี่เปิ้นบ่ค่อยฮู้จักเต้าใดเนาะ บ่ค่อยได้หันหน้าเอ้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะปามาผ่ออาหารเนาะ ตอนนี้เฮาก็จะปาผ่อวิวก่อนเนาะ <laughs> กุ้งเต้นเจ้า กุ้งเต้น โอ้ย ไปเปิด โอ้ย เต้นดะดะ เออ มาดะเลยเนี่ย ตาหมูน้ำตกก็มาละ เหมาะ
เออ เอาดิบๆ นี่ไว้ตรงไหน เดี๋ยวจะเอาหม้อไฟไว้ด้านไหน
ตั้งกลาง
เหมาะ ไอ้เหมาะแบบน่ะ
อร่อยเจ้า มาแล้ว หม้อไฟมาแล้ว
หม้อไฟมาแล้วน่ะ
หม้อไฟมาแล้ว ใส่เลย จิ้มจุ่มเองเนาะเจ้า นะจ๊ะ นะจ๊ะ จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม ใส่ไปก่อน ตับ ตับจะกิ๋นแบบหยังก็ ลวกจิ้มเนาะ อะไร ลวกจิ้มอีหล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พอก่อน
น้ำมันจะล้น
น้ำล้น
เดือดแน่
เนาะ
เนาะ ตักออกเหียหน่อย
มันลิงก็
มันลิงนะ เดี๋ยวน้ำมันจะล้น เดี๋ยวเฮาก็เติมเอา
เป๋นน้ำซุปนะยายพินเหียเนาะ
เออ ยังบ่ลดอ่ะ
ลดละ
เดี๋ยวเราก็เติมเอาเนาะ เจ้า ให้เฮาก็กีบเนาะ กีบกิ๋นอยู่แล้ว กินเบียร์ไม่ได้ละสิ เอาเหล้าไหม เอาเหล้าไหม เก๊กฮวยสักหน่อยก่อนน้อง
เอาเจ้า
แต่บ่เอาเตี้ย น่ากิ๋นก็บ่ได้ รู้ต้อง อันนี้เฮาหยังก็กิ๋นยังบ่ตันได้อิ่มเตี้ย อันร้านเปิ้นเก็บของเหียละเจ้า เพราะว่าตังลาวปู้นเนาะ อันหยังก็ เพราะฝั่งลาวตะกี้มันมีฟ้าแมบเนาะเจ้า เหมือนบรรยากาศฝนจะตก ฝั่งปู้นน่าจะตกมาละ มืดๆ ฝั่งปู้นนะ
โอ้ย
ฟ้าแมบ โอ้ย นะเจ้า ฟ้าแมบ นี่ น่าจะบ่ได้ปาเดินแอ่ว แล้วก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยเจ้า แล้วก็ขอตั๋วกิ๋นข้าวแล้วเจ้า ไปละ บ๊ายบาย